สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายอัมแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเป็นเสื้อสี <coughs> ครีมตัว เยือนของ ทีมลิเวอร์พูลนะครับซึ่งทีมลิเวอร์พูลเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นทีมที่ น้องที่ผมจะพูดถึงในวันนี้เนี่ยชื่นชอบนะครับผมก็เลยซื้อเสื้อมาแล้วก็สกรีนชื่อน้องด้านหลังเสื้อนะครับซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ก็ใส่มาอวดกันแล้วเนาะเพราะฉะนั้นน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า ผมจะพูดถึงน้องคนใดนะครับแต่ก็ดูหลังเสื้อเป็นประเพณีปฏิบัติซะหน่อยก็แล้วกัน ครับ ก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากน้องโยเกิร์ตนภรดาเลิศวิริยพร สมาชิกรุ่นที่3ของวง BNK48 และน้องก็อยู่ในฐานะ คามิโอชิของผมทางฝั่งวงม่วงด้วยนะครับก็ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อน้องมีเรื่องดีๆอะไรก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังเสมอนะครับอย่างล่าสุดเนี่ย น้องเพิ่งกลับมาไลฟ์เมื่อ2 วันที่แล้วเองนะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหดีใจมากๆเพราะว่า รอน้องมาไลฟ์ นานมากๆนะครับเหมือนเดือนที่แล้วเนี่ยน้องจะยุ่งๆเกี่ยวกับเรื่องเรียน อย่างหนักมากๆก็เลยทำให้แบบหยุดไลฟ์ไปนะครับก็ ช่วงนั้นผมก็จะแบบเหงาๆซะหน่อยเนาะแต่ว่า น้องกลับมาแล้วนะครับกลับมาไลฟ์ด้วยความสดใสเหมือนเดิมเลยนะครับก็ต้องบอกว่าการมีอยู่ของน้องโยเกิร์ตเนี่ยสำคัญต่อชีวิตผมมากจริงๆนะผมยิ้มได้หัวเราะได้มีความสุขได้ก็เพราะน้องนี่แหละ นะครับแล้วก็ <coughs> เรื่องราวที่น้องมาไลฟ์พูดถึงในวันนี้ผมก็สรุปมาเป็นประเด็นที่มาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับก็จะมีเรื่องหนึ่งที่น้อง พูดว่าจะมีช่วงเวลาที่เขาประกาศเซมใหม่ เซมบัสึซิงเกิลใหม่ในงาน อะไรนะ นิปปอนฮาคุใช่ไหมครับซึ่งน้องก็บอกว่าเอ้ย ก็รู้สึกนิดๆว่าแบบเอ้ยทำไมพอตอนลงเวทีไป มองหาเพื่อนไม่เจอเลยว่าแบบมีใครจะเข้ามาแสดงความยินดีกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง นั่นแหละนะครับแล้วก็สักพักหนึ่งก็จะมีแก๊งเด็ก CGM เข้ามาที่เคยน้องเคยร่วมงานด้วยหรือสนิทกันก็เข้ามาแสดงความยินดีแก่น้องนะครับก็ เข้าใจความรู้สึกน้องนะ ก็เหมือนกับว่า หลังๆก็ดูเหมือนกับว่า เพื่อนวัยเดียวกับน้องอาจจะแบบหายไปหรือเพื่อนแก๊งเดียวกันอย่างเงี้ยก็ติดธุระปะปั๊มกันไปอย่างเฟรมหรือหยีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ น้องอาจจะดูเหงาๆซะหน่อยนะครับทำให้ช่วงนี้น้องอาจจะติดพี่ป๊อปเป็นพิเศษก็น้องก็กลัวเหมือนกันว่าแบบเข้าไปคุยกับพี่ป๊อปบ่อยๆจะมีคนว่าน้องอะไรไหมนะครับก็ เข้าใจน้องนิดนึงนะน้องเหงาเหงาอยู่มากๆตอนนี้นะครับก็อยากจะบอกหนูว่า บางที เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงเขาไม่ได้ลืมหนูหรอกนะแต่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ <coughs> ยุ่งๆอยู่ช่วงนั้นพอดีนะเพราะว่า เด็กดีๆแบบหนูเนี่ย ที่คิดถึงคนอื่นคิดถึงความรู้สึกของคนอื่นตลอดเนี่ยอย่างตอนพี่ปิ๊ง ร้องไห้ในไลฟ์หนูก็เข้าไปปลอบพี่ปิ๊งในช่วงเข้าวงใหม่ๆอะไรเงี้ยทั้งที่แบบยังไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเลยเนี่ยพี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยหนูเป็นเด็กดีมากๆเพราะฉะนั้นเด็กดีแบบหนูเนี่ย รับรองว่า ไม่มีใครไม่เอ็นดูหนูแน่นอนมันแค่เป็นช่วงจังหวะชีวิตแค่นั้นเองนะจ๊ะ เรื่องต่อมานะครับ ก็น้องก็พูดถึง งาน คอนเสิร์ต เขาเรียกอะไรนะละครเวทีของรุ่น3นะครับ ก็ ต้องบอกว่า น้องทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมนะคือผมไม่ได้ไปดูหรอกแต่ก็ได้ยินเสียง ลือเสียงเล่าอ้างเสียงเล่าสู่กันฟังว่าแบบเอ้ยน้อง ทำได้ดีมากๆนะครับแต่น้องก็เหมือนกับว่าเป็นเด็กที่ เขาก็อยากรู้ว่า แต่ละคนคิดกับเขายังไงนะครับโอเคน้องก็บอกว่าแฟนคลับเนี่ยยังไงก็แบบจะมีส่วนที่แบบต้องชื่นชมให้ความเอ็นดูหนูอยู่แล้วก็จะแบบคอมเมนต์ ชมกันอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องก็แบบอยากรู้ว่าเอ้ยแล้วคนข้างนอกเนี่ยเขาคิดยังไงน้องก็พยายาม search ค้นหาข้อมูลอยู่ว่าแบบมันมีค่ากลางไหมที่แบบคนที่แบบไม่เคยรู้จักน้องมาก่อน จะคิดอย่างไรกับผลงานของน้องในครั้งนี้อะไรเงี้ยแล้วน้องอ่านแล้วก็น้องบอกว่าถ้าได้อ่านข้อ <coughs> ความพวกเนี้ย น้องจะได้เอามาปรับปรุงตัวให้พัฒนาตัวเองพัฒนาขึ้นไปได้เงี้ยผมฟัง สิ่งที่น้องพูดน้องเล่าตรงนี้แล้วผม happy มากๆนะผมไม่แปลกใจแล้วว่าทำไม โยเกิร์ตถึงสามารถพัฒนาตัวเองในหลายๆด้านจากเด็กที่เข้ามาในวงเนี่ยร้องเต้น ไม่เป็นเลยอยู่ในอันดับสุดท้ายของรุ่นเนี่ยแล้วก็สามารถพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนสามารถมีพื้นที่ในวง เยอะแยะมากมายเป็น ตัวท็อปของวงมีงาน มีความนิยมสูงมากๆอะไรเงี้ยมันมาจาก การพัฒนาตัวเองของน้องล้วนๆนะครับคือน้องตั้งใจมากๆจริงเพราะฉะนั้นคนที่ คอมเมนต์ในเชิง ดูถูกน้องว่าแบบเอ้ยก็น้องก็สนิทกับพี่ป๊อปนี่ก็ต้องได้โอกาสติดเซมอย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยก็ขอให้เวลาเขียนอะไรระมัดระวัง คำพูดคำจาระมัดระวัง สักนิดนึงนะเพราะว่า น้องเขาเห็นหมดแหละว่าใครเขียนถึงน้องยังไงแล้วก็ถ้าติดตามน้องดีๆดีๆแบบ ลึกซึ้งเจาะลึกว่าน้องทำอะไรบ้างน่าจะทราบกันดีอยู่ว่าน้อง เป็นเด็กที่พยายามพัฒนาตัวเองตลอดเวลาจริงๆจาก ระบบความคิดความอ่านหรือ ผลงานต่างๆที่น้องแสดงออกมานะจ๊ะเพราะฉะนั้นแล้วก็ ระมัดระวังตัวนิดนึงสำหรับคนที่พูดอะไรไม่ดีกับน้องไว้นะครับ เรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องที่ <coughs> พอ CGM หมดสัญญาเนี่ย CGM รุ่นหนึ่งหมดสัญญาไป มันก็เหลืออีกไม่กี่เดือนแล้วครับที่ BNK48 รุ่น 3 จะหมดสัญญาตามซึ่งณตอนนี้เนี่ย น้องโยก็มาให้ข้อมูลว่า น้องยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรนะครับว่า จะต่อหรือไม่ต่ออะไรยังไงนะครับมันยังไม่ถึงเวลาที่แบบผู้ใหญ่เขาเรียกมาคุยน้องบอกว่ายังไม่ได้ตัดสินใจ แต่ถ้าถามว่าแบบอยาก น้องก็ยังบอกว่าอยาก ทำหน้าที่ตรงนี้อยู่ยังสนุกกับการแบบ ได้ทำกิจกรรมอะไรต่างๆของวงอยู่แล้วก็ยังผูกพันกับ แฟนคลับของวงอยู่อันนี้คือสิ่งที่น้องพูดมานะครับและน้องก็บอกว่า โหถ้า ถึงวันที่แบบมันต้องประกาศจริงๆถึงวันที่วันสุดท้ายที่ต้องล่ำลาจริงๆเหมือนพี่ๆ CGM เนี่ย น้องก็คงเศร้ามากคงเต้นไม่ได้อะคงหยุดเต้นแล้วก็ยืนร้องไห้อยู่ตรงนั้นนะซึ่งโหผมฟังแล้วแบบ ไม่อยากนึกภาพให้มันถึงวันนั้นเลยจริงๆนะคงแบบ คงร้องไห้ตามน้องแน่ๆเพราะขนาด อย่างคอนเสิร์ตของ CGM ล่าสุดของน้องปิ๊งเนี่ย <coughs> น้อง ของรุ่นหนึ่งเนี่ยผมชื่นชอบน้องปิ๊งพิเศษใช่ไหมครับก็ พยายามที่แบบจะคีป รักษาเก็บอาการไม่ให้ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบพอปิ๊งเดินผ่านมาสุดท้ายก็แบบ น้ำตาไหลอยู่ดีทั้งที่แบบ มันก็คงมีงานอื่นๆที่ได้เจอน้องแหละแต่สุดท้ายความผูกพันมันก็ เยอะมากๆนะครับก็เหมือนกับน้องโยเนี่ยแหละที่โอ้โหตามน้องมาตั้งแต่แบบตัวเล็กตัวน้อยจนตอนนี้โตเป็นสาวเก่งสวยน่ารักมีคุณภาพเต็มตัวแล้วถึงวันที่แบบ ต้องล่ำลากันไปสู่อีกสถานะหนึ่งมันก็ <laughs> ทำใจลำบากอยู่นะก็คงแบบโอ้ถ้าน้องร้องผมก็คงร้องตามนะก็ เข้าใจน้องเลยนะครับส่วนเรื่องต่อสัญญาอะไรยังไงเนี่ยมัน ต้องแล้วแต่น้องเลยนะครับก็คือ แต่ว่าก็อยากจะบอกน้องอย่างนี้ถ้าต่อสัญญาก็ต้อง คุยในเรื่อง ของสัญญาเรื่องของโอกาสในวงอะไรกันดีๆนะครับเหมือนน้องจะปรึกษา เมมฝั่ง CGM อยู่พอสมควรเลยเมมที่ตกหมดสัญญาออกไปนะครับว่าอะไรยังไงนะครับก็ รอดูกันอีกทีนะครับก็ ช่วงเวลานี้ก็มาใช้เวลาช่วงเวลาที่อยู่เหลืออยู่ในสัญญา ฉบับแรกของน้องให้เต็มที่กันดีกว่านะครับน้องก็คงเต็มที่กับเราในทุกกิจกรรมอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่า ป่วยแค่ไหนน้องก็ยิ้มสู้เสมอส่วนเราเนี่ยก็ต้อง เต็มที่กับน้องเช่นกันนะไม่ใช่แบบ น้องใกล้หมดสัญญาแล้วก็เตรียมหาที่ทางใหม่อยู่แล้วก็ ปล่อยน้องให้โล่งๆปล่อยน้อง ให้เดียวดาย ก็ ดูไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่นะสำหรับพี่ก็ ยังไงก็ติดตามหนูอยู่แล้วตอนนี้หนูคือที่หนึ่งจริงๆและก็ยังไงก็อยู่เคียงข้างกันเสมอ You never walk alone อย่างแน่นอนก็ คอยติดตามทุกผลงานของหนูไปเรื่อยๆไม่ว่าจะอยู่ในสถานะโยเกิร์ต BNK48 หรือโยเกิร์ตนพรดาเด็กสาวคนหนึ่งในอนาคตก็ตามยังไงก็ คอยติดตามเป็นกำลังใจให้หนูเสมออยู่แล้วนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ